ข้ามีเรื่องอยากบอกท่าน ว่า แต่
อานนท์คือเงาของเราอมราปาลี เจ้าสามารถจะพูด ทุกสิ่งทุกอย่างต่อหน้าเขาได้
ข้าได้รับข่าวจากชีวกะ และภิกษุบางรูปว่า เทวทัตกำลังก่อกบฏต่อต้านท่าน ข้าใจร้อนมากก็เลย รีบมาบอกท่าน และคนที่ให้ความสนับสนุนเทวทัต ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคืออาชาติศัตรู อาชาติศัตรูต้องการลดอิทธิพลของท่าน และเทวทัตต้องการเป็นผู้นำทางศาสนาแทนที่ท่าน คนเห็นแก่ตัวสองคน รวมหัวกันทำร้ายท่าน
ข้าก็กลัวเช่นนั้นตถาคต เทวทัตเป็นนักพูดที่ดี เขาบวชพระให้ภิกษุมากมาย และพวกนั้นต่างก็ชื่นชมเขา แถมยังนับถือเขาด้วย
ท่านพูดถูกแล้ว ข้าได้ยินว่าเทวทัต ตั้งคำถามเรื่องหนทางสู่จิตวิญญาณของท่านเข้าหาข้อตำหนิในการฝึกฝนของท่าน เรื่องค้นคว้าการฝึกฝนของท่าน เขากำลังยั่วยุภิกษุไปทั่วเขาบอกว่าวิธีการสอนของท่านนั้น ไม่ได้มาตรฐานสำหรับคนรุ่นใหม่
เมื่อความเห็นแก่ตัวแพร่กระจายในสังคม เยาวชนก็จะเป็นเป้าหมายแรกเสมอ หนุ่มสาวผู้ไร้สมอง ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
อาชาติศัตรูกับเทวทัต ร่วมกันสมคบคิดแผนการร้าย อาชาติศัตรูยกป่าเป็นของขวัญให้กับเทวทัต แถมยังจัดเตรียมอาหารและน้ำให้ มีภิกษุหลายพันรวมตัวกัน พวกเขาอยากแยกสำนักจากท่าน ไปตั้งที่แห่งใหม่
พุทธะ ถึงเวลาเทศนาแล้ว
ข้าขอตัวก่อน ข้าเป็นห่วงท่าน กลัวแทนท่านจริงๆ
เคล็ดลับของชีวิตเนี่ย คือเป็นอิสระจากความกลัว ไม่มีใครหน้าไหน รู้อนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นเรา หรือว่าจะเป็นเจ้า อมราปาลี เจ้าอย่าได้พึ่งพาคนอื่นเลย เมื่อใดที่เจ้าเป็นอิสระจากความกลัว เจ้าจะเข้าสู่หนทางการหลุดพ้น
มีแต่ผู้เป็นอิสระเท่านั้น ที่ให้กำลังผู้อ่อนแอได้ มีแต่ท่านเท่านั้นพุทธะ